สั่งกล่องสุ่มมาค่ะราคาชิ้นละ 99 บาทนะคะ กล่องสุ่มอันนี้พลอยสั่งมา 3 อันเขาก็ใส่รวมมา 1 กล่องเลยนะ หวังว่าจะได้แป้งของซูเปอร์มัมนะคะ เป็นซูเปอร์มัมไทยแลนด์แต่ว่าตอนนี้ก็ได้มา 3 ชิ้นนะคะ มีลิปสติก มีแป้งนะคะ แล้วก็มี blush on แล้วก็มีลิปสติกอีกชิ้นหนึ่งนะคะ เดี๋ยวพลอยจะไปแต่งให้ดูนะว่าเป็นยังไง บอกเลยว่าเพิ่งใช้แบรนด์นี้เป็นครั้งแรกนะคะ เขาจัดกล่องสุ่มโปร99 บาทแล้วก็เลยสั่งมา ดูสิ สีสวยครับพี่ทุกคนมาเลยดูหน้าเป็นซิมโบมากเลยค่ะตอนนี้ เดี๋ยวเราก็ลงกันแดดมูดไปก่อนนะคะ ของซีคิดมีเพราะใช้เป็นประจำเลยตัวนี้นะคะ แล้วก็ใช้ของอะไรเนี่ยที่เขียนคิ้ว <laughs> จำชื่อไม่ได้ แป้งของซุปเปอร์มัมนะคะ เป็นแป้งฝุ่นนะคะ นี่บอกแล้วว่าอยากได้แป้งจริงๆ เพราะว่าแป้งเนี่ยใช้ได้อะไรเวอร์มากเลยนะคะ ทั้งแต่งหน้าแต่งปัดแก้มทุกคน อันนี้เอามาปัดหน้านะแป้งฝุ่น และนี่ก็เอามาปัดแก้มอีกแหม่ ซุปเปอร์มัมเห็นแล้วนะคะ เดี๋ยวกล่องสุ่มรอบหน้าต้องส่งแป้งมาให้เราแล้วนะ <laughs> ปัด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 นะคะ บอกเลยว่าพอเป็นคนแต่งหน้าไม่จัดแต่งหน้าไม่เก่งนะคะ ก็จะแบบเน้นธรรมชาติมากกว่านะคะพอถ้าพลอยแต่งหน้าจัดพอหน้าพลอยจะดูแก่ ทุกคน แล้วก็ blush on นะคะ เมื่อกี้นะที่ปัดแก้มก็กลายมาเป็นที่แต่งตาของเรานะคะ ฟึบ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  คือพูดง่ายๆว่า 5 นาทีอะสวยเลยอะแป๊บเดียว นี่จะมีรูปเปรียบเทียบให้ดูนะคะ นี่นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วดูดิ เป็นคนละคนมากเลยทุกคนดูนี่ดูซิม เอาซิม <laughs> แล้วก็รู้แต่งกับไม่แต่งทุกคนมันผิดมาก มันเหมือนกันที่ไหนเราคนละคนเลยนะเนี่ย ไปลองเล่นกันดูนะคะซุปเปอร์มัม 99 บาท